ที่ผ่านมาหลังเรามีที่ผ่านมาที่หลังเลือกตั้งเราไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎรนี่นะ พรรคเราก็มีกิจกรรมต่อเนื่องโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนนะผู้ใช้แรงงานทั่วๆไปเนี่ยนะส่วนมากจะส่งเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านทางเพจแรงงานนะฮะให้เราช่วยเหลือด้านกฎหมายนะ จะเป็นในเรื่องของที่ดินนะฮะ การบุกรุกนะฮะนะครับโดยเฉพาะในส่วนของร่มเกล้านี่เราก็ก็ช่วยอยู่ตอนนี้นะฮะในเรื่องกรณีทวงถามหนี้นะครับซึ่งโดยหลักๆแล้วเราก็มีนักกฎหมายคอยดูแลเขานะฮะ คือหมายถึงว่ากรณีที่เจ้าหนี้นะนะนะมาทวงถามหนี้นะกรณีที่ไม่มีเงินผ่อนบ้านเนี่ยนะเราให้ทนายเราเนี่ยไปไปวิ่งนะในการเจรจาต่อรองนะ ก็ได้ได้ผลอยู่นะนะครับส่วนมากประชาชนเนี่ยเวลาไปกู้นะฮะจะเป็นสถาบันการเงินนะจะเป็นรายบุคคลก็แล้วแต่นะเวลาทวงถามนะครับประชาชนไม่ค่อยรู้ นะครับอาจจะ ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะนะท้ายที่สุดเขาก็ฟ้องถูกไหมฮะนะครับบังคับคดีเนี่ยในชั้นนี้แหละฮะเราใช้ทนายเราไปเจรจาต่อรองนะให้ลดนะครับหรือผ่อนปลนนะ นะครับถ้าเป็นของทุนของรัฐบาลการเคหะอย่างเงี้ยนะเราก็ให้ทนายของเราไปพูดไปคุยนะ นะครับมีหมู่บ้านหนึ่งนะผมไม่เอ่ยชื่อนะนะครับในกรุงเทพเนี่ยโดยใช้เงินการเคหะเนี่ยมาก่อสร้างทำบ้านที่อยู่อาศัย พอเงิน พอเกิดโควิดนะฮะไม่มีเงินส่งนะฮะก็จะถูกยึดบ้านเนี่ยเราก็ไปประวิงนะไปคุยเขาก็ก็ไม่มียึดนะนะครับก็ทอดเวลาไปอีกอย่างเงี้ยนะวิธีการแก้ไขของเรานอกสภานะฮะ ปัญหาแรงงานก็เช่นเดียวกันครับเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชย นะครับหรือแม้กระทั่งไม่จ่ายค่าจ้างตรงเวลาอย่างเงี้ยเราก็ คอยไปประนีประนอมไกล่เกลี่ยกับเจ้าที่แรงงานของรัฐสิ่งเหล่านี้ฮะเราทำทำนอกสภานะ ส่วนประเด็นที่อยู่ในสภาที่เราขับเคลื่อนอยู่อย่างเช่นมะเร็งเนี่ยนะนะครับที่เรามองว่าสามกองทุนเนี่ยโรคบางโรคเนี่ยไม่ได้ฟรีทั้งหมดนะยาบางตัวไม่ฟรีเพราะยาตัวใหม่ขึ้นมายังไม่ถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในบัญชียาของกรมบัญชีกลางมันก็เบิกไม่ได้สิ่งเหล่านี้พรรคแรงงานเราพยายามที่จะทำให้สามกองทุนเนี่ยที่ว่าฟรีเนี่ยนะจะเป็นกองทุนสวัสดิการของรัฐกองทุนประกันสังคมนะ กองทุนสปสชนะทำอย่างไรนะให้สามกองทุนฟรีเหมือนกับโฆษณาไว้ นะครับยาทุกตัวต้องบรรจุเข้าไปในบัญชียากรมบัญชีกลางนะมันจึงจะสามารถเบิกได้ฟรีได้สิ่งเหล่านี้เราทำขับเคลื่อนอยู่ นะครับ คือจริงๆผมเนี่ยนะได้ถูกแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีท่านพิพัฒน์เนี่ยนะ นะครับ ของผมนี่จะดูรับเรื่องราวร้องทุกข์นะความเดือดร้อนของแรงงานนอกระบบในระบบด้วยมันก็โยงมาถึงภาคประชาชนทั้งหมดนะ นะครับเราอาศัยช่องเนี่ยนะเพื่อจะเป็นขบวนการหนึ่งในเวลาแก้ไขปัญหานะครับก็สามารถชงได้ แต่ในเรื่องสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะก็มีงานเนี่ยงานแรกที่เราจะจับนะก็คือบึงไม้นะฮะ นะครับซึ่งหลังจาก เลิกประชุมนะเสร็จภารกิจนะจากประชุมจากโคราชสีคิ้วแล้วเนี่ยผมก็จะประชุมหารือกับกรรมการพรรค นะฮะเพื่อยกร่างหนังสือส่งถึงนายกเพื่อให้เร่งรัดนะฮะเข้ามา ดำเนินการในเรื่องของที่พี่น้องประชาชนเนี่ยทั้งสามตำบลเนี่ยสี่ตำบลเนี่ยนะที่เขาเขาอยากจะได้เป็นแลนด์มาร์คเป็น สิ่งเป็นเป็นแลนด์มาร์คเพื่อจะเป็นการท่องเที่ยวนะดึงดูดให้กับ พี่น้องประชาชนชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามา มาท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดรายได้อย่างเงี้ยนะอันนี้เราสามารถนะฮะทำหนังสือถึงนายก ซึ่งเราก็จะทำอาจจะยื่นภายในสัปดาห์หน้า นะครับภาคภูมิใจที่สุดก็คือหนึ่งสมาชิกประชาชนสนใจปัญหาของ ของเศรษฐกิจของแรงงานนะนะครับโดยเฉพาะสมาชิกพรรคเราเนี่ยนะ นะเราก็สามารถที่บอกว่าเราจะมาประชุมนะสมาชิกก็ให้ความสนใจ เมื่อคืนก็พอหัวหน้าพรรคกรรมการพรรคมาก็มีประชาชนขอสมัครเป็นสมาชิกอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจนะที่ไปทุกที่นะจะเป็นแบบนี้นะ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปเปิดที่บึงกลุ่มอะเขตบึงกลุ่มนะของของกทมนะ นะครับเราไปพูดนโยบายนะประชาชนที่มาฟังก็สมัครเป็นสมาชิกได้ร้อยกว่าคนนะนะครับตอนนี้สมาชิกเราเกือบเกือบหมื่นแล้วตอนนี้ เนี่ยคือคือสิ่งที่เราภูมิใจนะทุกที่เราไปเนี่ยมันจะมีเพิ่มตลอด เพราะว่าพรรคการเมืองในประเทศเราเจ็ดสิบเก้าพรรคเนี่ยสมาชิก พรรคเนี่ยนะของประชาชนสมัครไม่ถึงไม่ถึงสองล้านนะ ประชากรใช้สิทธิ์เลือกตั้งในปีหกหกเนี่ยนะประมาณ ห้าสิบล้านนะประมาณห้าสิบล้านคนผู้ใช้สิทธิ์นะห้าสิบหกล้านเนี่ยนะครับเป็นสมาชิกพรรคสองล้านกว่าเนี่ยนะครับผมว่าเชื่อว่าประชาชนส่วนมากเลยฮะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับยังไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเลยสิ่งเหล่านี้เราภูมิใจพรรคแรงงานเราเกิดเราสามารถรณรงค์ให้ประชาชนเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค เพื่อจะ ให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยให้ความรู้ในการเลือกตั้งอย่างเช่นวันนี้เราจัดอบรมสัมมนาเราจะพูดกฎหมายนะครับที่เป็นสิทธิประชาชนควรจะรู้ที่ประชาชนเข้าถึงสิทธิ นะครับแล้วจะพูดในเรื่องของสิทธิพรรคการเมืองสิทธิสมาชิกมันเป็นแล้วมันได้อะไรอย่างเช่นเป็นแล้วก็ได้ความรู้ อย่างน้อยมาฟังกฎหมายมาฟังในเรื่องของ นะครับสภาพแวดล้อมนะเศรษฐกิจต่างๆนะรู้ในเรื่องของนโยบายพรรคการเมืองที่หาเสียงอย่างเงี้ยประชาชนควรรู้ใช่ไหมอย่างเงี้ยทุกทุกเดือนนะเรา คือเรามีนักกฎหมายอยู่แทบทุกภาคส่วนนะเราตอนนี้เรามีทนายความเป็นนักกฎหมายสิบสองคนเฉพาะอุตรดิตถ์จะให้ทนายเทพบรรยายดูแล นะอีสานนี่เราก็จะมี นะครับสำนักงานอยู่ที่บึงกาฬนะ นะครับหนองบัวลำพูเราอยู่มีอยู่ที่จังหวัดตัวจังหวัดเลยนะ บุรีรัมย์เราก็มีฮะนะครับเรามีแทบทุกภาคส่วน สกลนครเรามีหมดนะฮะนะครับใครมีคดีโดยเฉพาะคดีแบบมโนสาเล่นะฮะนะครับโดยเราใช้ทนายเราก็ไม่ให้เสียตังค์นะฮะ นะพรรคก็บริการค่ารถให้ทนายไปดูหน่อยสินะคดีร้องมรดกอย่างเงี้ยนะทุนทรัพย์น้อยๆเนี่ย นะครับเราก็สามารถทำให้ได้แทนที่เขาจะไปจ้างทนายทางพาณิชย์มาถูกไหมฮะมันก็หมื่นสองหมื่นเนี่ยนะต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมาทำที่ดินของตัวเองแท้ๆเนี่ยนะ นะครับ ตอนนี้ก็มีคนร้องอยู่เรื่องสปกที่รัฐบาลจะออกเป็นโฉนดเนี่ย นะครับก็มันก็ติดทับซ้อนกันอยู่ใช่ไหมตามข่าวเนี่ยนะเราก็ยังไม่ได้รับเรื่องเต็มที่อย่างเช่นของอุตรดิตถ์ถ้าวันนี้ถ้ามาพูดเรื่องสปก นะครับจะออกโฉนดเนี่ยนะทำได้ไหมยังไงเราต้องไปสืบเสาะก่อนตอนนี้ภาครัฐก็ยังสับสนอยู่เหมือนกันนะมันจะออกยังไงออกแล้วโฉนดจะมีมูลค่าเหมือนกับโฉนดปัจจุบันหรือเปล่านะเพราะสปกเป็นที่ทำกินของรัฐบาลยกให้คนที่ไม่มีที่ทำกิน ต่อเนื่องด้วยทายาทแค่นั้นเอง ถ้าเป็นโฉนดแล้ว <laughs> ออกเป็นโฉนดแล้วจะกู้ธนาคารได้ไหมการันตีได้ไหมมันก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงผมว่าที่สปกนะที่เป็นข่าวตัวนี้นะก็ต้องทำให้รอบคอบนะ นะครับเพราะว่าส่วนมากนักการเมืองนะฮะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ครอบครองที่สปก นะครับผมก็ไม่เอ่ยชื่อนะครอบครองและทำโฉนด ได้ยังไงบางทีนะมันก็ก็มีเยอะอยู่นะครับสวมสิทธิ์อย่างเงี้ยนะก็มีผมว่านักการเมืองตัวสำคัญ นะที่เป็นบริหารเนี่ยนะครับเราฐานะภาคประชาชนฐานะภาคแรงงานเราก็คอยตรวจสอบคอยเป็นหูเป็นตานะ นะครับสิ่งที่แนะนำรัฐบาลสปกก็ควรทำให้ระมัดระวังให้คนที่มีสิทธิ์จริงๆที่จะออกเป็นโฉนดได้ นะอย่าทำเพื่อเอาคะแนนเสียง